สวัสดีครับ มาวันนี้เข้าครัวง่ายๆครับครัวบ้านก็ใช้จริงครับผม วันนี้ผมจะยำไก่ครับนี่ยำไก่ใส่เห็ดโคนครับนี่ก็มาทางนี้ครับผม นี่ครับเห็ดโคนครับผม มีข่ามีตะไคร้ ซุปก้อนครับผม ต้นหอมผักชีแล้วก็อ่าผักไผ่ครับผมกะปิครับผมมาอันดับแรกผมก็เอาไก่ลงกันครับเอานี่น้ำเดือดแล้วครับ เอาไก่ลงต้มกันเลยครับ นี่ไก่ลงต้มกันนะครับเนาะแล้วเสร็จเรียบร้อยผมเอากะปิเข้าใส่ครับ ข่าตะไคร้ที่หั่นเป็นท่อนนี้ใส่ลงไปเลยครับ ซุปก้อนใส่ไปครับ นี่ครับไอ ไออย่างอ๋อไอ ขมิ้นครับอ่าใส่แค่นี้นะครับผมผมปิดฝาเลยครับผมแล้วรอน้ำเดือดรอไก่สุกครับเดี๋ยวเขามาฉีกกันครับ มาไก่เริ่มใกล้สุกแล้วนะครับผมผมเอาเห็ดโคนเข้าใส่ครับนี่ เห็ดโคนเข้าใส่เลยครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาฉีกนะครับนี่เห็ดโคนล่างเรียบร้อยแล้วครับ โอ้เหมาะขนาดครับนี่ ใส่แทนปีนะครับนี่ โอ้ ใส่ไปเลยผมก็ยุบเองครับนี่ฝาปิดกันเลยนะครับเนาะอ่า ปิดเลย อ่ะไก่สุกเลยนะครับถอดปลั๊กครับผมเดี๋ยวเราไปฉีกกันครับ ตักไก่กันนะครับนี่ เดี๋ยวตักไก่ไปฉีกกันนะครับตักตักไก่กับเห็ดไปฉีกก่อนครับอ่าพักให้มันเย็นสักแป๊บนึงก่อนนะครับ อ่า ไปฉีกก่อนนะครับเนาะ
อยู่ซ้ายมือที่เราลงของให้แกน่ะ
อ่ะนี่เรียบร้อยแล้วครับผม หั่นมาฉีกมาเรียบร้อยเป็นแบบนี้แล้วครับผมมาทีนี้เราไปเจียวพริกลาบครับผมนี่พริกลาบผมซื้อในตลาดนั่นนะครับผมเดี๋ยวไปเจียวกระเทียม พริกลาบปรุงกันเลยครับผม มา กระทะเกานี้แหละครับผมเอาน้ำมันใส่ครับนี่ ก็เจียวกระเทียมเอากระเทียมลงเลยครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาพริกลาบสำปรุงสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วเดี๋ยวที่เหลือเราก็ปรุงใส่ผงชูรสใส่ อย่างตามใจชอบเขาครับผม ยำไก่แบบเมืองเหนือบ้านเขานะครับเนาะง่ายๆครับ ครับอ่ะกระเทียมหอมแล้วนะครับผมก็ใส่พริกลาบเลยครับอันนี้ผมยำไก่เยอะนะครับเนาะผมใส่พริกลาบสองซองครับ สองถุงเลยครับนี่ ใส่เลย
กันนั้นเนี่ย
นี่ ผัดให้มันหอมๆกันนะครับเดี๋ยวถ้าบะหมี่เผ็ดเขาก็เติมอีกครับ อ่ะพริกลาบหอมได้ที่แล้วครับผมก่อนไก่ที่ผมต้มเมื่อกี้แล้วครับใส่ครับ นี่
มันบ่หรอ
ลงเลย
เรื่องไปโค้งเลยไปใส่ว่าสองคนนั้นว่าท่าน ตายแล้ว
มาทีนี้เรามาปรุงกันเลยครับผม ผง รสดีครับผม ใส่ไปหน่อยหนึ่งตามใจชอบเลยนะครับผมว่าใครชอบเผ็ดชอบแบบใดอย่างยังใดนะครับ ผงนัวครับผมใส่ไปครับ เกลือ ตะกี้ผมชิมแล้วแอบชิมแล้วนะครับผมใส่เกลือหน่อยนึงครับผม เพื่อความนัวครับผมใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับซอสหอยนี่ครับผม ทีนี้รอน้ำเดือดแล้วเราใส่ผักเป็นอันเซตพิธีครับผม นี่เรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ครับต้นหอมผักชีผักไผ่ครับผมหอมด้วยครับใส่ไปเลยครับนี่ ถอดปลั๊กครับ อ้าว รอเสิร์ฟครับผม นี่ครับผมยำไก่ใส่เห็ดโคนครับผมเหมาะเหมาะครับผมมา ตักใส่จานเลยครับผมเออตักใส่ถ้วยเลยครับผมมา ตักเลยครับผม
เออแต่ถุงพลาสติกไม่ใช่
เสร็จเรียบร้อยครับผม ยำไก่ใส่เห็ดโคนสูตรครัวบ้านกระชายติงครับผมพริกลาบหอมหอมเหมาะๆครับผมใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจครัวบ้านกระชายติงนะครับผมถ้าว่าเพจนี้ คลิปนี้ มีประโยชน์ช่วยแชร์กันนะครับผมไปแล้วครับผม
อุ้ยนะ